สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว อดทนเวลาฝนพรำท่านที่เกิดลัคนาราศีกันย์ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 จากคำทำนายของโหรฟองสนานจามอนจันทร์ คลิปนี้นะคะมาเปิดคำทำนายของโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์ในเนื่องอันมาจาก พระราหูจรย้ายในจากเมษเข้าสู่มีนนะคะ เป็นเวลานานถึง 18 เดือนเต็มหลังจากนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอจุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีกันค่ะ พระราหูจรย้ายราศีครั้งนี้จะออกแนวร้ายสำหรับพวกท่านมากกว่าดีค่ะ เพราะว่าเล็งลัคนาซึ่งเป็นจุดตั้งรับสำคัญในชีวิตของพวกท่าน ถือว่าเป็นดวงชะตาแตกหรือพินทุบาท อีกแบบหนึ่งที่จะทำให้เกิดเรื่องทุกข์ๆยากๆ ทั้งในเรื่องของคู่ครอง หุ้นส่วนชีวิต คดีความ โดยตำราบอกว่าจะเดือดร้อนจากการลุ่มหลง มัวเมา ไปกล่าวร้ายคนอื่น แต่เพศภัยกลับถึงตัวพวกท่านเองนะคะ แต่จากที่โหรฟองสนานเก็บข้อมูลเหตุแนวร้ายที่รอเกิดมักจะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกแนวร้ายเกี่ยวกับคู่ครองหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตนะคะ เช่น เตือนล่วงหน้าก็ยังเกิดแบบไม่คาดฝัน คู่ครองไปลุ่มหลงมัวเมานอกใจเลิกกันจนบ้านแตกสาแหรกขาด บางคนแยกกันอยู่กับคู่ครอง บางคนเริ่มคุยกันเรื่องหย่าร้าง หรือว่าบางคนก็มีคู่โดยประมาท บางคนแต่งงานแล้วกลับมามีเรื่องขัดแย้งในชีวิตสมรส บางคนคู่ครองป่วย บางคนมีลูกๆที่ใช้อารมณ์ หรือบางคนก็ทะเลาะกับญาติแบบไม่เผาผีกัน บางคนหงุดหงิดนอนไม่หลับเดือดร้อนทั้งตัวเองและคู่ครองนะคะ ในช่วงระหว่าง 18 เดือนเต็มนี้อาจจะเกิดปัญหาจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนชีวิต เช่น บางคนเป็นนักการเมืองก็เปลี่ยนพรรค บางคนเปลี่ยนบริษัท นั่นก็หมายถึงหุ้นส่วนชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานด้วยกัน บางคนลดกิจการร่วมทุน บางคนก็ถูกบริษัทบีบให้ออกจากงานเป็นต้นค่ะ ทางนี้ยังมีเกณฑ์เกิดคดีความขัดแย้งยุ่งยากบริวารทั้งหลายในชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนไม่อยากทำก็ต้องฟ้องบริษัทที่บีบให้ออกจากงาน บางคนถูกฟ้องร้องเรื่องบัตรเครดิต หนี้สิน หรือว่าบางคนฟ้องคนชั่วที่มาหลอก จนทำให้ไม่มีสติ คล้ายๆฝันให้กู้เงินไปแล้วเบี้ยวค่ะ บางคนลูกน้องเป็นปัญหาเช่นแข็งข้อ หรือว่าป่วยจนช่วยงานไม่ได้เป็นต้นนะคะ ส่วนวิธีการรับมือช่วงดวงแตกเพราะพระราหูแบบนี้ก็คือ ต้องไม่ใช้อารมณ์ในทุกๆเรื่อง เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ต่อความลุ่มหลงมัวเมา คิดให้ดีก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต ระหว่างนี้แบบมีสติ เพราะราศีมีนที่พระราหูเข้าไปเดินอยู่ 18 เดือนนี้ เป็นบ้านเดิมของพฤหัสบดี ตัวแทนพุทธจริต หรือว่าความมีเหตุผลนั่นเองค่ะ ส่วนความปั่นป่วนผันผวนปิดฝั่งปิดฝาวาวุ่นทางด้านดีและร้ายในเรื่องของสุขภาพอนามัย การป่วยหนัก การจากเป็นจากตาย รวมทั้งภาษี หรือว่ามรดกที่เป็นมาตั้งแต่หลังสงกรานต์วันที่ 19 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ อาการดังกล่าวจะลดลงเหลือเพียงการเปลี่ยนแปลงราวแผ่นดินไหวในเรื่องของสุขภาพอนามัย การป่วยหนัก หรือว่าการจากเป็นจากตายที่จะเป็นไปจนถึงประมาณวันที่ 30 เมษายน 2567 ค่ะ พึงระวังไว้ว่าตั้งแต่ช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 พวกท่านจะต้องระวังตัวแจทั้งในเรื่องของสุขภาพอนามัย เช่น บางคนเราคิดว่าแซงป่วย เพื่อไม่ต้องติดคุกอาจจะป่วยจริง อีกทั้งเป็นระยะที่ระวังได้ความผิดจนแทบจะถอดใจ ด้วยอยู่ในระหว่างดวงตก เหมือนหัวหน้าเทวดาประจำตัวป่วยหนัก ไม่สามารถคุ้มครองลัคนาของพวกท่านได้นะคะ เอาเป็นว่าพูดง่ายๆก็คือ พยายามพาตัวให้รอดไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 แล้วส่วนใหญ่พวกท่านชะตาจะฟื้นค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงพระราหูจรย้ายเป็นเวลา 18 เดือนเต็ม เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่พระราหูย้ายนะคะ ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 2568 ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ